ก็สวัสดีนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ ก็ออกหน่วยอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ชุมชนบ้าน ดงงามเทศบาลตำบลจริมหมู่3นะครับบ้านดงงาม ก็ขอขอบคุณคณะกรรมการ หมู่บ้านชุมชนแล้วก็ผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่ อะไรนะครับ ผู้ใหญ่พิชัยเนาะ พิชัยอะไรนะนามสกุลขันแก้วเนาะ
แม่น
ครับท่านผู้ใหญ่พิชัยขันแก้วนะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราทั้ง2 วันเลยนะครับ ก็ผู้ใช้บริการก็ อุ่นหนาฝาคั่งคับคั่งนะครับ ทั้ง2 วัน ตอนนี้ก็มาแต่เช้านะครับ ก็อยากจะแจ้งประชาสัมพันธ์สำหรับท่านที่
Normal temperature.
จะเรียนรุ่นถัดไปหลักสูตรเสาร์อาทิตย์ของอาจารย์เปียกนะครับอาจารย์เปียกหรืออาจารย์เปียกกันไกลคู่นะครับ ที่อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็รุ่นถัดไปผมจะเปิด28 สิงหานะครับ ก็รับสมัครอยู่นะครับ ก็รับจำนวนจำกัด รับเฉพาะคนในพื้นที่นะครับ คนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงผมก็ไม่รับนะ ยังไงขออนุญาต ให้โควิดดีขึ้นกว่านี้ก่อนนะครับ คนที่อยู่ข้างนอก ส่วนคนที่อยู่ในจังหวัดในอะไรเนี่ยอยากเรียนก็ Line ID ถามได้นะครับ ID Line 083 063 0545 นะครับ ราคามิตรภาพ สำหรับช่วงโควิด นะครับ ถ้าคุณอยากมีอาชีพ ติดตัวในช่วงนี้นะครับ ก็มาเรียนไว้นะครับ จากผู้ไม่เคยมี พื้นฐานเลยนะครับ ไม่เคยมีความรู้เกี่ยวกับช่างตัดผมนะครับ อันนี้ก็เริ่มเรียนรู้กันเริ่มเข้าสู่ช่วงปลายซีซั่นแล้วนะครับเนี่ยนี่ช่างตั้มนะครับ ช่างตั้มครับขอนิดนึง เป็นไงบ้างมาเรียน
ครับผม
จากไม่เคยมีความรู้เลยตอนนี้อ่ะ
ตั้งแต่0ครับ
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างมั่นใจขึ้นไหม
ถ้าเต็ม 10ก็ประมาณ8ครับ
ตอนนี้เนาะ
ครับผม
ขอดูหน้าได้ไหมครับ หล่อไหมโอ้โหเท่ครับนี่เฮียตั้มโอนไวครับผม
ครับไม่หล่อครับแต่โอนไวครับผมถ้าไม่ถูกใจเดี๋ยวเฮียโอนเพิ่ม
พอแล้ว นานในตู นะครับสำหรับคนที่ ไม่มีพื้นฐานนะครับ ตอนนี้ก็คือ ขอรบกวนพี่ต่อนิดนึงนะครับพี่ต่อนี่คือเรียนมาหลายที่ละ
ครับ
คนนี้เคยมีพื้นฐานแล้ว
มีพื้นฐานมาบ้างแล้ว
ครับแต่ว่ามาเริ่ม ใหม่นะครับ ตอนนี้เป็นไงบ้างพี่ต่อมั่นใจเพิ่มขึ้นไหม
ก็มั่นใจมา 80% ครับ
80แล้วนะครับ ตอนนี้ฝีมือก็ใกล้เคียงแล้วเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ก็คือเรียนรู้จากการตัดเยอะๆอย่างเดียวแล้วครับ ตอนนี้
ต้องสะสม
เรียนรู้
level <chuckles>
ใช่ครับ พี่ต่อก็เชิญชวนคนที่จะมาเรียนรุ่นต่อไปหน่อยพี่
อ๋อ พูดตรงๆครับ ไม่ผิดหวังครับ
คำเดียว
คำเดียวครับชัดเจนไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
เน้นๆโอเค
ชื่อนี้เชื่อได้ครับ
ครับอาจารย์เปียกกระเตก
อาจารย์เปี๊ยกกรรไกรคู่ครับ
สุดยอด อันนี้หนึ่งท่านนะครับ ท่านต่อมานะครับ คนนี้ก็เป็นเจ้าของสวนทุเรียนนะครับเจบีครับเจบีเป็นไงบ้างไม่เคยมีพื้นฐานเลยขอความรู้หน่อย
ครับๆยังเลยครับ ครับ
จากที่เรียนมาเป็นไงบ้าง
จากที่เรียนมาได้ความรู้เยอะเลยครับ สามารถ ตัดได้แล้วครับตอนเนี้ย
ตอนนี้ตัดได้แล้วมั่นใจขึ้นเนาะ
ครับ มั่นใจขึ้น
จากมาแรกๆกลัวมากเลยครับผม
มือสั่นครับ
กลัวเยี่ยวเลี้ยเยี่ยวราดเลย <laughs> อันนี้มั่นใจขึ้นนะ
ครับ
เชิญชวนเพื่อนๆที่จะมาเรียนต่อนะ
ใครที่อยากมาเรียนนะครับ
อ้าวดูหน้าด้วยดูหน้าด้วย
<chuckles> ใครที่อยากมาเรียนนะครับเชิญเลยนะครับร้านอาจารย์เปี๊ยกกรรไกรคู่นะครับ
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ท่าปลาครับทางขึ้นอำเภอท่าปลาครับติดต่อได้เลยครับ
โอเคเนาะ ID ไลน์ตามนั้นเลย
ครับ ครับ
นะครับ เดี๋ยวจะรอ ต่อนะครับก็เหลืออีกท่านหนึ่งตอนนี้ยังมาไม่ครบอันนี้ก็คือพี่ต้อมนะครับเจ้าของปั๊มน้ำมันนะครับพี่ต้อมเป็นไงมั่งจากที่มาเรียนจน
ครับ
ทุกวันเนี้ย
อืมก็
ได้ความรู้เพิ่มไหม
ทฤษฎีแน่นครับ
ครับผม
ปฏิบัติก็ทำให้เราปฏิบัติได้เร็ว
ครับแนะนำน้องๆที่จะมาเรียนเพิ่มหน่อยครับ
นะครับ อ่า ก็ถ้าใครอยากทำอาชีพตัดผม ให้มาหาอาจารย์เปี๊ยกกรรไกรคู่เพราะว่าทฤษฎีดีสอนดีมากครับ
ยอด ครับ ครับผมอันนี้ผมจ่ายไป100ใช่ไหมตะกี้
ครับ
<laughs> ใช่นะครับก็คือ จากไม่มีพื้นฐานเลยก็มาได้นะครับ การันตีนะครับแล้วก็เอาเรียนอาจจะลูกทุ่งหน่อยนะครับผมก็เป็นคนบ้านนอกเนาะ ก็อยู่ตามนี้แหละตามไร่ตามนานี่ครับตัดผมนะครับก็28สิงหาคมนะครับท่านใดที่ว่างอยากมีอาชีพเรียนเชิญเลยนะครับ ที่อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ครับผมขอบคุณครับ